Happy Coffee Gold กาแฟอินทผลัม กาแฟเพื่อสุขภาพ คัดสรรเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งให้คาเฟอีนต่ำ น้ำตาลน้อย กลิ่นหอม และรสชาตินุ่ม Happy Coffee Gold เป็นกาแฟที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูง ซึ่งเรามีการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า สิบ ชนิดในซองเดียว เรียกได้ว่าทาน Happy Coffee Gold ซองเดียวก็เกินคุ้ม หนึ่งในสารสกัดที่โดดเด่นใน Happy Coffee Gold คืออินทผลัม ผลไม้มงคลที่อุดมไปด้วยคุณค่าวิตามิน เกลือแร่ และมีไฟเบอร์สูง นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยและคุณภาพระดับสากล อาทิ จากสมอพิเภก สารสกัดจากขมิ้นชัน สารสกัดจากโกจิเบอรี่ สารสกัดจากอาซาอิเบอรี่ สารสกัดจากมากิเบอรี่ และสารสกัดจากแครอท ทำให้ Happy Coffee Gold มีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และบรรเทาอาการปวดข้อต่อและกระดูก รวมถึงอาการโรคเกาต์ซึ่งได้สารสกัดนำเข้าอะโววิดาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นสารสกัดที่มีส่วนผสมของอะโวคาโด และสารสกัดจากถั่วเหลือง มีส่วนช่วยดูแลเรื่องกระดูกข้อต่อ Happy Coffee Gold นอกจากเป็นกาแฟเพื่อดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแล้ว ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพสายตา ลดผลกระทบจากแสงสีฟ้า ซึ่งเป็นแสงจากจอคอมพิวเตอร์ หรือแสงจากหน้าจอมือถือ เพราะเรามีสารสกัดหลากหลายชนิด อาทิเช่น ลูทีน สารสกัดจากดอกดาวเรือง โกจิเบอรี่ แครอท และวิตามินคอมเพล็กซ์ และยังมีส่วนช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณและความหย่อนคล้อยอีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือ เรื่องของครีมเทียม Happy Coffee Gold ใช้ครีมเทียมจากมะพร้าว ซึ่งไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล มีรสชาติที่หอม มัน นัว กลมกล่อม มีส่วนช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ อุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพ และมะพร้าวยังมีส่วนช่วยเรื่องของการบำรุงผิวพรรณและเส้นผมแถมมาอีกด้วย ดังนั้น Happy Coffee Gold สามารถทานได้ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่วัยรุ่น วัยทำงาน และผู้สูงวัยที่ใส่ใจสุขภาพ เพราะนอกจากจะได้ลิ้มรสกาแฟที่หอมหวานแล้ว ยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอีกนับไม่ถ้วน